ปรปักษ์จำนน The Prisoner of Beauty เมื่อสงครามในอดีตไม่ได้จบลงเพียงแค่สนามรบ แต่กลายเป็นบาดแผลที่ฝังลึกอยู่ในใจคนรุ่นหลัง ย้อนกลับไปเมื่อ 14 ปีก่อน สองตระกูลใหญ่ สกุลเฉียวและสกุลเว่ย เคยร่วมมือกันทำศึกใหญ่เพื่อพิชิตแคว้นเว่ย แต่แล้วกลางสนามรบ เฉียวกุย ปู่ของเสี่ยวเฉียวกลับตัดสินใจถอนทัพทำให้เว่ยหลุน ปู่ของเว่ยเซ่าต้องสูญเสียทหารและคนในตระกูลอย่างน่าสลด เหตุการณ์นั้นกลายเป็นชนวนความแค้นที่ฝังลึกและไม่เคยถูกให้อภัย กาลเวลาผ่านไป เว่ยเซ่าแม่ทัพหนุ่มผู้เยือกเย็น ยกทัพเข้าสู่เยียนโจ โดยมีเป้าหมายทั้งการเมืองและการล้างแค้น เพื่อคลี่คลายสถานการณ์ เขายื่นข้อเสนอแต่งงานกับคุณหนูใหญ่แห่งสกุลเฉียว แต่ด้วยเหตุไม่คาดฝันทำให้เสี่ยวเฉียว น้องสาว ต้องแต่งงานแทนพี่ สวมบทภรรยาที่ไม่ได้ตั้งใจให้ใครเลือก ความสัมพันธ์ของทั้งสอง เริ่มต้นจากความเย็นชา ความไม่ไว้ใจ และความรู้สึกติดค้างในอดีต แต่เมื่อพวกเขาต้องเผชิญอุปสรรคร่วมกัน ทั้งศึกภายนอกและศึกในใจ กลับค่อยๆทำให้ความรู้สึกเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เสี่ยวเฉียวเป็นหญิงสาวที่เฉลียวฉลาด อ่อนโยนแต่เด็ดเดี่ยว ขณะที่เว่ยเซ่าเป็นชายผู้มีอดีตอันหนักหนา และเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ทั้งสองต้องเผชิญกับความจริงที่ว่า ความแค้นที่ถูกสืบทอดมา อาจเป็นสิ่งเดียวที่ฉุดรั้งพวกเขาจากความรัก พวกเขาจะเลือกให้อดีตทำลายอนาคต หรือจะจับมือกันสร้างเส้นทางใหม่ ปรปักษ์จำนน ซีรีส์จีนย้อนยุคโรแมนติกดราม่าที่จะทำให้คุณทั้งลุ้น ร้องไห้ และอบอุ่นหัวใจไปกับเส้นทางความรักของปรปักษ์ผู้จำนนต่อหัวใจของกันและกัน